สวัสดีครับท่านผู้ชม AISPLAY และก็ PPTV นะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดวอลรีโวไทยลีก 2021 นะครับ เกมนี้เตะกันที่สนามช้างอารีนาครับ เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ กับเชียงใหม่ยูไนเต็ด มีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมโยธินอริกเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
ครับ เดี๋ยว
ครับมาดูเกมกันนะครับในจังหวะนี้ เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์นะครับที่ได้ฟรีคิกกรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับ อดีตผู้เล่นเก่าของบุรีรัมย์ครับเป็นคนทำฟาวล์สุภโชค สุรก้ายัดเข้าไปยังหาจังหวะอยู่ครับสุภโชค คืนกลับมาที่สุรก้า สายขวานี่ตอนนี้ มาทางด้านซ้ายบ้างให้กับปิยพล หยอดโด่งเข้ามาลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับนนท์ม่วงงามบอลมันจะเสียบคานครับโอ้โห
โอ้ลูกนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นเลยครับบอลมันย้อยมาครับโดนม่วงงามนี่เอาชัวร์ครับจังหวะนี้ จังหวะเปิดเข้ามาครับปิยพลแต่ว่าแม่นนท์ไม่ปล่อยเลยครับข้างหลังเนี่ยมีสุภชัยรออยู่ด้วยครับปัดออกหลังยอมเสียไปลูกเตะมุมดีกว่าครับจังหวะนี้
สูงนี่ขึ้นมาหมดไหลเข้ามาสุภชัยยิงอ้าวแล้วลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหซามูเอลโรซ่า ยืนถูกที่ถูกเวลานะครับโอ้โหจังหวะที่สุภชัยเหมือนตวัดยิงไปครับแต่ไปเข้าทางของโรซ่านะครับที่ลูกนี้เปลี่ยนทางเข้าไปเป็น 1-0
ขึ้นนำไปแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นี่ครับจากลูกเตะมุมนะครับเปิดเข้ามาแล้วคนเดียวเลยครับไม่มีใครบล็อกแล้ววิ่งสอดมาแปลูกนี้ไม่เหลือครับซามูเอลโรซ่าครับ นี่ครับมันจ่อเหลือเกินครับแล้วก็ไม่รับหน้าด้วยนะครับเพราะวิ่งสอดมาครับ เอาละครับต้องดูครับว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับโดนเบิกประตูขึ้นนำไปแล้วครับ
บอลมาถึงพรรษา ออกขวานฤบดินทร์ เปิดเลียดเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้เก็บบอลได้ซามูเอลโรซาโดนทำฟาวล์ครับลูกนี้ เป็นทางเอสกุเอโรนะครับไปทำฟาวล์ ไปที่นฤบดินทร์ใหม่ ยัดเข้ามาให้สุภชัยสุภชัยวนแล้วมาที่นฤบดินทร์อยู่ที่ว่าแม่นหรือไม่แม่นครับลูกนี้ได้เปิดลูกนี้เข้ามาบอลตกมาแล้วยิงโดยสุภโชครับติดมือเลยครับนนท์ม่วงงาม มันล้นมาครับแต่ยังมีสารัตครับตามมาเก็บได้ สารัต จะไปทางแคบแล้วก็ลูกนี้เบียดเอาชนะนฤบดินทร์มาได้สารัตลูกนี้เลือกยังไงเลือกเปิดโอ้โห บอลมันผ่านหน้าประตูออกไปนะครับแล้วก็ไม่ตรงกรอบ
โอ้ต้องบอกว่าจังหวะนี้น่าเสียดายครับโอ้สหรัฐคือก็เจ้าตัวเนี่ยน่าจะสองจิตสองใจครับ เดี๋ยวดูครับนี่ครับแต่หลบมาสวยครับแล้วนฤบดินทร์เอาไม่อยู่ลูกนี้ก็นึกว่าเพื่อนจะวิ่งสอดนะครับโอ้โหลูกนี้เหมือนลอดขาไปเลยครับแล้วก็มันก็เฉี่ยวเสาไปครับ
กรกฎเองก็ไม่ได้แหย่เท้าเข้าไปนะครับสหรัฐ ยัดเข้าช่องธนวิทย์จะทำชิ่งเอาครับทวิน ไปติดแนวรับของทางบุรีรัมย์ครับ และจะโดนสวนขึ้นมาสุภโชคโดนสไลด์ฟาวครับจังหวะนี้ใบเหลืองครับสหรัฐ
สหรัฐนี่รู้ตัวเลยนะครับตัดฟาวล์จังหวะนี้เนี่ยโดนแน่นอนครับแล้วก็เข้าไปขอโทษขอโพยครับ เป็นจังหวะที่จะโต้กลับนะครับ โอ้โหแล้วความเร็วครับเนี่ยครับต้องตัดเลยครับสหรัฐ
ไม่โดนบอลเลยนะครับ ช้ากว่าไป1 ก้าว สุภโชค พาบอลจะแหวกเข้าไปอ้าวลูกนี้โลซ่าโดนบังโดยเอฟซันยังได้อยู่ครับบอลทะลักมาถึงโลซ่าตอกส้นมาให้สุภชัยลองยิงลูกนี้มันบดไปครับ มาเข้ามือของทางนนท์ ขนานเส้นขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ไปไม่ได้ครับสุรวิทย์ทศพลเบิ้ลจังหวะเดียวติดปิยพลแต่ว่าธนวิทย์ครับเอาตัวรอดมาได้แล้วลูกนี้ล้มลงไปเกมเดินต่อเอาครับเมวินได้บอล คืนกลับมาที่ทวินลูกนี้โอ้โหไม่รู้จะยิงหรือจะเปิดนะครับทิศทางนี่เหมือนเปิดครับแต่น้ำหนักนี่เหมือนยิง
โอ้โหเดลูก็เสียดายครับจังหวะนี้คือถ้าเปิดน้ำหนักได้เนี่ยเดลูก็พร้อมนะครับ นี่คือแทงทะลุช่องสวยแล้วนะครับแล้วป้ายออกมาจังหวะนี้เนี่ยครับเหมือนตั้งใจจะเปิดมากกว่าครับหากไม่ให้มันไซด์โป้งครับแต่ว่า มันไม่ทันเลยครับ
ได้บอลครับคืนกลับมาบุกใหม่มาครับสุภโชคฝากมาที่สุภชัยแต่งแล้วลูกนี้เข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับ2-0ครับสุภชัยใจเด็ดทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนีห่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปแล้ว 2-0
แม่แล้วท่าดีใจนี่แม่สุดๆเลยครับได้ประตูที่ต้องการครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนีห่างไปเป็น2-0ครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับแทงทะลุมาสวยจริงๆครับช่องนี้แล้วมันเปิดอยู่แต่นิดเดียวครับแล้วหักข้อยิงเข้าไปลูกนี้ เป็นลูกเก่งของเจ้าตัวเลยครับสุภชัยใจเด็ดหักมาแล้วกดด้วยซ้ายครับเสียบมุมไปเลยครับ
ประตูที่2ในฤดูกาลนี้นะครับของสุภชัยใจเด็ด แล้วก็เป็นประตูที่2ของบุรีรัมย์ในเกมนี้นะครับ
แม่ท่าดีใจนี่แน่ท่าไก่จิกข้าวเปลือกนะครับท่านี้ แม่นานๆโอ้โหเห็นสุภชัยดีใจแบบนี้นะ
กรกฎ ยัดมาให้กับบวรพลิกไม่ได้ก็มาติดนฤบดินทร์ออกบอลมาทางด้านขวาแล้วก็จะเป็นจังหวะสวนขึ้นมาอองตูไหลย้อนหลังแต่ยังมีสุภชัยเปิดลูกนี้ก็ติดแล้วก็ยังพยายามเล่นเองยังได้อยู่ไหมเรียกฟาวได้ครับสุภชัยเอฟซันครับไปทำฟาว
โอ้โหเจ้าตัวนี่เซ็งเลยครับเอฟซัน จังหวะนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่ฟาวนะครับแต่ว่าสุภชัยในเหลี่ยมดีครับ ลูกนี้นี่เหมือนจะเสียหลักไปแล้วนะครับแต่ว่าก็พยายามฝืนครับ นี่ครับจังหวะล้มลงไปจังหวะแรกเอฟซันจิ้มนะครับแล้วมันไม่โดนบอลครับแล้วมาจังหวะ2นี่ผลักครับโอ้ผู้ตัดสินนี่อยู่ใกล้เหตุการณ์นะครับแล้วก็ให้เป็นฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับของบุรีรัมย์ได้ลุ้นประตูที่3นะฮะ
ศิริศักดิ์ ออกมาทางด้านซ้ายครับกรกฎ เปิดเข้ามาตรงช่องนี้โบลี่ปล่อยให้บวรจะให้กับโบลี่ติดอีกมงเข้ามาอีกทียันนิกโบลี่ ยันนิกโบลี่ ฝากมาที่บวรเปิดติดอีกธนวิทย์บ้าง บอลมาถึงทศพล ยิงไกลเลยครับลูกนี้ ข้ามคานออกไปเยอะครับ
ลูกนี้เนี่ยไม่เชื่องเท้าครับยาวไปนี่ดูจังหวะได้ลุ้นครับประตูที่3ครับสุภชัยใจเด็ด ยิงจังหวะแรกมาแล้วก็โลซ่าครับซ้ำจังหวะ2แล้วก็โลซ่าล็อกอีกทียิงอีกทีก็ติดอีกทีครับแล้วก็ยิงอีกทีก็ยังคงติดอยู่ครับรัตนากรใหม่คามิ
คือติดทศพลคนเดียวเนี่ย3 ครั้ง
ต้องบอกว่า <laughs> super save จริงๆครับลูกนี้
เอาครับทางฝั่งของกรกฎ เปิดด้วยซ้ายลูกนี้ชกออกมาอ้าวแล้วแปรอีกทีโอ้โหมันไม่ตรงกรอบครับ เกือบจะได้ลุ้นเหมือนกันนะครับทศพล
โอ้จังหวะนี้น่าได้ประตูตีไข่แตกเป็นอย่างยิ่งครับ คือพลาดให้แล้วนะครับจังหวะนี้ศิวรักษ์ชกมาแล้วมันเข้าทางพอดีครับแปรลูกนี้แต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ นี่ครับดูจังหวะเปิดขึ้นมาศิวรักษ์ก็ไม่กล้ารับนะครับเอาชัวร์ทุบออกไปแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมีทศพลอยู่ครับแต่ว่าแปรเนี่ยไม่ตรงครับ
พีระดลเข้าช่องนี้มาสวยมากเอาละครับออกซ้ายมาจังหวะนี้โลซ่า เจอเอฟซันโลซ่าเอาตัวรอดมาได้โลซ่าแต่งจนหาเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วยิงลูกนี้มาไปติดขาของนนท์ม่วงงาม โอ้โหแกแต่งจนยิงได้แหละครับแต่ว่านนท์ก็ ทำได้ดีนะครับสุดท้ายครับเป็นลูกเตะมุมนะครับ
จังหวะนี้ช่วยทีมไว้ได้อีกครั้งครับนนท์ม่วงงามกับเอฟซันครับไปยืนเกะกะอยู่แถวนั้นเลยครับ นี่ครับซามูเอลโลซ่าจังหวะกระชากเข้ามากระชากแล้วหาเหลี่ยมจะกดลูกนี้โอ้เป็นเอฟซันนะครับ
จากกรีดสอยเท้ามาแล้วปัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหนีห่างทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้3-0จากจักริดลาภตระกูล
โอ้แล้วสวยจริงๆครับจังหวะนี้และกำลังขายังดีเลยครับลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ทำได้ครับ บวกประตูที่3ให้ปราสาทสายฟ้าครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนีห่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็น3-0นะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ จังหวะนี้ครับจากกิจปั่นด้วยขวามันโค้งแล้วโอ้โหมันเข้าไปแล้วนะครับตัวนนท์ม่วงงามนี่ก็อยู่ในประตูไปแล้วครับตอนบอลที่ข้ามเส้นไปนะครับพยายามจะปัดแต่ว่า ด้วยทิศทางแล้วก็ความแรงครับเอาไม่อยู่จริงๆครับจังหวะนี้นี่ครับเข้าไปแล้วทั้งลูกครับ
แล้วกดเปิดซ้ายเข้าไปลูกนี้ได้โหม่งโอ้โหแต่ว่าบอลนะมันไม่ตรงขอบครับจังหวะของทวิน ถือว่าเป็นจังหวะใกล้เคียงมากนะครับของเชียงใหม่ในครึ่งหลังแต่ว่าลูกนี้โหม่งไม่ตรงกรอบ ครับกรกฎ โอ้โหเลือกยิงครับโอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปครับศิวรักษ์แล้วก็ซ้ำอีกทีโดยปุณศักดิ์มาแล้วยิงอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ไปติดบล็อกนะครับทศพล โอ้โหยังไม่ได้ประตูตีตื้นครับทางฝั่งของเชียงใหม่มาใหม่อีกทีหนึ่งไหลมาที่บวรคล้องมาบวรยิงด้วยซ้ายหลุดกรอบออกไปโอ้โหช็อตนี้ พีระดลเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้าย จับบอลได้ครับเอาครับอองตูจี้เข้าไป อองตูไหลมา ชุติพลไม่คิดว่าจะให้ตอนนี้นะครับจี้เข้าไปคูณศักดิ์ตัวขวามาเติมมาให้บวรไม่ได้เปิดครับลูกนี้โดนสไลด์โดยปิยพลแล้วยังไม่ออกนะครับปิยพลตามเล่นแต่บวรเหลี่ยมดีกว่าบวรหลบไปได้บวรลูกนี้เปิดฉลับเข้ามาก็โดนโมสกัดทิ้งออกไปโดยพีระดลเป็นลูกเตะมุมครับของทางเชียงใหม่เอาครับจักริด พาบอลขึ้นมาจักริดจี้เข้าไปจักริดลูกนี้ยังได้อยู่มองข้างหน้าแล้วครับอยู่ที่ว่าจะเล่นเองหรือจะเปิดสับขาหลอกมาแล้วไหลขวางเข้ามาตรงกลางพีระดลด้านขวาเรียบร้อยครับ 4-0 ครับพีระดลฉ่ำรัศมี
โอ้ยังชมไม่ทันขาดคำครับว่าย้ายมานี่ผลงานดีนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยครับนัดนี้พีระดล ฉ่ำรัศมีครับประตูที่4ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็มาจากการยิงนอกกรอบเขตโทษนะครับ นี่ครับจังหวะที่ลุยขึ้นไปครับจากกฤษ แล้วลูกนี้ก็เห็นเพื่อนวิ่งขอบอลอยู่นะครับแล้วก็จ่ายมาเลยครับกดด้วยขวาเลยครับบุมดิกเลยครับหมดสิทธิ์รับครับนนท์ม่วงงาม
โอ้โห แบบนี้นี่ก็แซงขึ้นจ่าฝูงแน่ๆแล้วครับ7 คะแนนแล้วก็จบเกมนะครับจบ 90 นาทีก็เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะทางฝั่งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้4-0นะครับแล้วเวลาของการถ่ายทอดสดวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับคุณอัครพรจิตอำนวยและผมโยธิน อารีเกเลิศลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ